สวัสดีครับ สาระดีๆสไตล์ครูธี episode ที่ 100 ในเรื่องของข้อคิดติดธรรมะบนแผ่นป้าย วัดป่าดาราภิรมย์พระอารามหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ตอนที่ 1 ให้ข้อคิดแง่คิดดีๆที่มีประโยชน์ ซึ่งเราสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ วัดป่าดาราภิรมย์เป็นวัดที่มีความสวยงามแห่งหนึ่งของอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ และมีความสวยงามติดอันดับต้นๆของวัดในเชียงใหม่ สิ่งก่อสร้างล้วนมีความวิจิตรการตาในสถาปัตยกรรมแบบล้านนา วัดป่าดาราภิรมย์มีความสำคัญเป็นพระอารามหลวงแห่งที่ 7 ในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ตั้งของวัดอยู่ด้านหลังที่ว่าการอำเภอแม่ริม และติดกับพระตำหนักดาราภิรมย์ ภายในวัดมีบรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบ นอกจากนั้นประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่ หรือจังหวัดใกล้เคียงก็นิยมนำบุตรหลานของตนไปบวชเรียนที่วัดป่าดาราภิรมย์เป็นจำนวนมาก และพิธีต่างๆนั้นก็เรียบง่ายสมกับเป็นวัดป่าดาราภิรมย์ นอกจากความสวยงามตระการตาของวัดป่าดาราภิรมย์แล้วนะครับ ผู้คนที่เข้าไปเยี่ยมชมก็มักจะบอกว่ามีแผ่นป้ายเขียนข้อคิดติดธรรมะไว้มากมายนะครับ ภายในทั่วบริเวณวัดนะครับ สาระดีๆสไตล์ครูธีจึงรวบรวมข้อคิดติดธรรมะบนแผ่นป้ายวัดป่าดาราภิรมย์มานำเสนอให้ผู้ที่สนใจได้รับชมและรับฟังกันนะครับ เป็นตอนที่ 1 เรามารับฟังและรับชมกันเลยนะครับ พวกเรานี้หันหน้าเข้ามาวัด คือวัดตัวเอง ให้รู้จักว่าอะไรดี อะไรชั่ว การรู้จักปล่อยวางเป็นวิถีทางสงบสุข ถ้าไม่อยากผิดหวัง ให้ระวังอย่าโลภ ถ้าไม่รู้จักพอ ถึงเป็นคนมั่งมี ก็เหมือนเป็นคนจน คติพจน์ของสวนโมก กินข้าวจานแมว กินง่าย อาบน้ำในคู ใช้สอยคุ้มค่า นอนกุฏิเล้าหมู นอนง่าย ฟังยุงร้องเพลง จิตสงบเย็น อยู่เหมือนตายแล้ว ตายจากความยึดมั่นถือมั่น ยอมลำบากเมื่อหนุ่ม ดีกว่าจะกลุ้มเมื่อแก่ เมตตาคนอื่น เหมือนสร้างบ้านให้ตัวเอง อย่าระแวงคนอื่น ยิ่งกว่าระวังตัวเอง เป็นอยู่อย่างประหยัด จะได้สมบัติจากตัวเอง หมั่นภาวนาอบรม บ่มนิสัยใจคอ ให้เป็นคนเยือกเย็น ไม่ยึดไม่ถือ ใครจะว่าดีก็ช่าง ใครจะว่าชั่วก็ช่าง อยู่ที่ใจของเรา ไม่ไปยึดไปถือนั่นเอง ภัยที่น่ากลัวคือความตาย ทางแห่งความชิบหายคืออบายมุข ถ้าอยากเป็นคนมีอำนาจ อย่าขาดความยุติธรรม เป็นอยู่อย่างเกียจคร้าน จะล้างผลาญสมบัติ เป็นอยู่อย่างประหยัด จะได้สมบัติจากตัวเอง ถ้ามีความพอดี จะเป็นเศรษฐีไม่รู้ตัว ทุกข์เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป สุขเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ยั่งยืนถาวรอยู่ มันเป็นอยู่อย่างนี้ ท่านจึงสอนว่า ขันธ์ทั้งห้านี้ไม่เที่ยง แต่คนเราทั้งหลายมองไม่เห็น เราว่าเป็นของเที่ยง จึงขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา ที่ท่านเห็นธรรมะ ก็คือท่านเห็นตรงนี้ ที่ท่านตรัสรู้ธรรมะ ก็คือท่านตรัสรู้ตรงนี้ ไม่ใช่รู้อย่างอื่น หลวงพ่อชาสุภัทโท ถ้าไม่รู้จักความทุกข์ จะพบกับความสุขได้ที่ไหน โลกนี้ไม่มีปัญหา ถ้าศึกษาให้รู้ความจริง อย่าติดอยู่ในสิ่งที่เรารักหรือไม่รัก การพลัดพรากจากสิ่งที่เรารักเป็นทุกข์ การพบเห็นแต่สิ่งที่ไม่รักก็เป็นทุกข์ โลกนี้จะชื่นฉ่ำถ้าพระธรรมนำใจ เรากำลังทุกข์เพราะใคร แล้วเราจะทุกข์กันไปทำไม ยึดติดแล้วได้อะไร ยึดเอาไว้ได้จริงๆเหรอ ชีวิตคนเราก็แบบนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นเช่นนั้นเอง ความกังวลใจเป็นภัยเป็นพิษ สำรวมความคิด ชีวิตเบิกบาน ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ ไม่มีการสูญเสียใดๆ ที่น่าเสียใจเท่ากับการเสียเวลา เสียเวลาเพียง1วินาที ก็เท่ากับสูญเสียส่วนหนึ่งของชีวิต อายุที่เราได้นั้นคือ ชีวิตที่เราสูญเสียไป ผู้หลงไหลในตำราและอาจารย์ ผู้นั้นไม่อาจพ้นทุกข์ได้ แต่ผู้ที่จะพ้นทุกข์ได้ ต้องอาศัยตำราและอาจารย์เหมือนกัน สุภาษิตโบราณ ไม่มีการงานใด เหลือวิสัยของคนที่มีความเพียร แสวงลาภจากการงาน ดีกว่าบนบานบวงสรวง ความดีให้ความอิ่มใจในเบื้องหลัง ให้ความสมหวังในเบื้องหน้า ถ้าเห็นแก่ได้ จะเสียใจภายหลัง ตั้งใจทำความดี รักษาคุณงามความดี ความถูกต้องด้วยจิตใจที่หนักแน่น ไม่หวั่นไหวในทุกสถานการณ์ ให้ชีวิตทั้งหมดอยู่ด้วยอานาปานสติ คือทำหน้าที่ในปัจจุบันให้ดีที่สุดด้วยใจดีสุขใจ ถ้ามีความพอดี จะเป็นเศรษฐีไม่รู้ตัว สู้รบแบบพุทธะ คือการเอาชนะตัวเอง ปลาเป็นจะว่าย ปลาตายจะไหลตามน้ำ ความคิดริษยา เหตุที่มาของการแตกแยก คำชมไม่ได้สร้างความสุขใจ คำด่าไม่ได้สร้างความทุกข์ใจ ทุกสิ่งที่เกิดล้วนแต่เป็นตัวเราสร้างสมมุติขึ้นมา ปิดปากไว้ไม่พูดจา ดีกว่านินทาเพื่อนบ้าน ถ้าทำอะไรดีๆ แล้วคนมองว่าสร้างภาพก็ช่างเขา อย่างน้อยเราก็ได้ทำดี ไม่เหมือนเขาที่แค่คิดดียังทำไม่ได้เลย ขับรถซิ่งซิ่งจะวิ่งไปตาย ขับรถมักง่ายจะตายฟรีฟรี ป่าช้า ป่าเอ๋ยป่าช้า เป็นศาลาหลังสุดท้ายของชายหญิง มีอำนาจชาติยศปรากฏจริง ตายนอนนิ่งเขาเผาเท่าเทียมกัน เมื่อไม่ตายต่างวุ่นวายหมายของข้า เพราะตัณหาพาความคิดให้ผิดผัน ในที่สุดหยุดแค่ตายคล้ายคลึงกัน อย่าหุนหันดันดื้อถือดีเอ่ย เป็นอยู่อย่างหมดหวัง คือการขุดหลุมฝังตัวเอง วาจาอ่อนหวานลูกหลานใกล้ชิด วาจาเป็นพิษ ญาติมิตรห่างไกล ระวังเมตตาตกบ่อนะ คือเราเห็นเขาตกทุกข์ยากลำบาก เราก็คิดอยากจะช่วยเขา แต่แทนที่จะดึงเขาขึ้นมา เขากลับดึงเราลง เหนื่อยกายหลับสนิท เหนื่อยจิตหลับไม่ลง ถ้าไม่อยากยากจน อย่าทำตนเป็นคนมั่งมี หลงอมิตรมืดมิดมัวตา หลงปริญญาเพิ่มมานะทิฏฐิ ศีลนี้เป็นหลักสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิต นับตั้งแต่สามเณรจนกระทั่งถึงภิกษุ ผู้ที่เป็นพระเป็นเณร จะต้องมีความสำรวมในกาย ในวาจา รักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์ ถ้าทำมักง่าย จะวุ่นวายภายหลัง ถ้าอยากเป็นคนก้าวหน้า อย่ามัวอิจฉาคนอื่น ถ้าทำใจให้สงบ จะพบกับความสุขเยือกเย็น ถ้าไม่อยากให้ผิดหวัง ให้ระวังอย่าโลภ ความง่ายอยู่ที่ปาก ความยากอยู่ที่ทำ อย่าทำบ้านให้แข็งแรงกว่าพื้นฐาน จงทำพื้นฐานให้แข็งแรงกว่าบ้าน คอยตักเตือนตัวเอง ดีกว่าเพ่งโทษคนอื่น จิตเปรียบเหมือนคน ร่างกายเปรียบเหมือนบ้าน ถ้าจิตไปอยู่ที่อื่น ก็เท่ากับเราไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา การไปอยู่ในบ้านของเขา ย่อมไม่สุขสบายเหมือนกับเราอยู่ในบ้านของเรา ลำบากเพราะการงาน ดีกว่าสำราญแล้วกลุ้ม มั่งมีเพราะประหยัด อัตคัดเพราะฟุ่มเฟือย ทุกสิ่งดูน่ารัก ถ้ารู้จักดูส่วนดี อยู่อย่างจนไม่มีวันจน อยู่อย่างรวยไม่มีวันรวย ถ้าขาดความยั้งคิด ชีวิตจะหมดความหมาย สังคมมากกว่าส่วนตัว ชีวิตครอบครัวจะเดือดร้อน อย่าปล่อยให้อารมณ์เป็นใหญ่ กว่าจะรู้สึกตัวว่าทำอะไรลงไป ก็ยากเกินกลับไปแก้ไขให้เหมือนเดิม ต้องมีสติรู้เท่าทันตัวเองให้มากๆ พยับแดดลวงตา โลกมายาลวงใจ เอาชนะคนอื่นก็เป็นทางโลก ทางธรรมะไม่ต้องรบกับใคร เอาชนะใจของตัวเอง ปัจจุบันเป็นเวลาสำคัญที่สุด อดีตผ่านไปแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้ ไม่ต้องไปคิดถึง อนาคตยังมาไม่ถึง การวิตกกังวลถึงอนาคต จึงไม่มีประโยชน์อะไรเลย ข้อคิดติดธรรมะบนแผ่นป้าย วัดป่าดาราภิรมย์ จังหวัดเชียงใหม่ ได้จบเรียบร้อยแล้วนะครับในตอนที่ 1 สาระดีๆสไตล์ครูธี ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับฟังจากสาระดีๆสไตล์ครูธี ขอบคุณมากๆครับ